ไปเจริญตัวไหนก็เป็นทุกกิริยาตัวนั้นแหละลูกบำเพ็ญตัวไหนก็เป็นทุกกิริยาตัวนั้นไปเจริญตัวไหนก็เป็นทุกกิริยาตัวนั้นแหละอืม อย่ามัวแต่บำเพ็ญทุกกิริยา มันจากไม่ตัวไม่เองไปสิ ยุติการคอยเกิดคอยดับทั้งหมดแหละเออไปคอยเกิดคอยดับก็เป็นทุกกิริยาทั้งนั้นแหละลูก จากไม่ตัวไม่เองไปสิจากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองไปสิทุกอย่างทุกอย่าง เออยุติตัวคอยเกิดคอยดับนะ ไปเจริญตัวไหนก็เกิดดับในตัวเจริญนั้น ไปบำเพ็ญตัวไหนก็เกิดดับในตัวบำเพ็ญนั้นเออ เรียกว่าทุกกิริยาไปมัวแต่บำเพ็ญทุกกิริยาอยู่ อุตส่าห์ตรัสรู้ให้แล้วก็ตรัสรู้ตามเลยตรัสรู้ตามตรัสรู้ช่วย ตัดตามตัดช่วย จากไม่ตัวไม่เองไปด้วยกันเลยทุกอย่างลูกเออนั่นแหละมันจะยุติตัวคอยเกิดคอยดับให้ มันจะยุติไอ้ตัวคอยหลงเริ่มหลงจบให้นะทีนี้ยุติสมุทัย มันจะยุติแม้กระทั่งตัวยุติเองให้ทีนี้ จะไปเจริญตัวไหนเล่าเออไปเจริญตัวไหนมันก็เกิดดับในตัวเจริญนั่น เจริญตัวไหนก็มันก็เป็นสังสวัสดิ์ในตัวเจริญนั่นไปปฏิบัติตัวไหนก็เป็นสังสวัสดิ์ในตัวปฏิบัตินั่นเลย สาตรัสรู้ให้จบให้ก็จบสิ จากไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองไปด้วยกันนะจากไม่ตัวไม่เองไปด้วยกัน จะไปคอยติดคอยหลุดกันแบบไหนต่อไปอีกเล่าเออ จากไม่ตัวไม่เองไปจากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองไปด้วยกันทุกสิ่งทุกอย่างจบไปลูกช่วยกัน เจริญกสิณเจริญกรรมฐาน ทุกกิริยานะไปเจริญวิปัสสนากับทุกกิริยาในตัวเจริญ ไปเจริญกรรมฐานก็ทุกกิริยาในตัวกรรมฐานไปเจริญวิปัสสนาก็ทุก กิริยาในตัวเจริญวิปัสสนาเอง เออ ไม่สิ ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ไปด้วยกันเลยทุกอย่างลูก ให้จบตัวค่อยเริ่มค่อยจบให้ จะได้จบตัวค่อยเริ่มค่อยจบให้ มันจะได้จบทั้งตัวค่อยเริ่มค่อยจบนะเอง ไม่ยากเลยเนี่ยกับสังสารวัฏเนี่ยจากไม่ตัวไม่เองไว้ด้วยกันก็โอเคแล้ว
跟一个轮回世界都是同步的，一起缘起不掉不就可以了。
ไม่เกี่ยวก็จากไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองนั่นแหละไม่ต้องไปไม่เกี่ยวอะไรนะลูกถ้าไปไม่เกี่ยวอะไรมันก็ยังเป็นตัวเกิดดับในตัวไม่เกี่ยวอยู่
无关就是缘起无关也无关，不用去关于什么，先去无关于什么的话，那么还是在无关中去生去灭，
แต่จากไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองนั่นแหละเรียกว่า
就是缘起缘无关也无关，那个不掉停止那个刻意的去关和不关。
ยุติตัวไปคอยเกี่ยวยุติตัวไปคอยไม่เกี่ยวนะ จากไม่ตัวไม่เองนี่ก็ยุติละตัวคอยเกิดคอยดับ
原处不掉不本质身就已经停止了，那个刻意的去生去灭。
แต่ถ้าไปแต่ถ้าไปคอยไหม้
但是如果你刻意的去不
อย่างนั้นไหม้อย่างนี้อะไรยังเป็นการเกิดดับในการไหม้อยู่นะ
不这样不那样，那么还是生灭于
ยังเป็นลักษณะแห่งการคอยเกิดคอยดับในไหม้อยู่นะ
那个不，它还是刻意的去生去灭一步。
ไหม้จริงๆก็จากไหม้ตัวไหม้เองนั่นแหละไหม้ตัวไหม้เองนั่นแหละยุติ
真正的不就是缘起不掉不的本质身，不掉不的本质身就
ตัวคอยไหม้ตัวคอยไม่ไหม้
停止那个刻意的去不和不不，
มันจะยุติทั้งหมดแหละทั้งตัวคอยไหม้ไม่ไหม้
它会停止全部一切，不管不还是不不。
ถ้าเอาไหม้ไปคอยไหม้มันก็เป็นสังสารวัฏในการไปคอยไหม้มันจะไม่จบหรอก
如果拿不去刻意的去不，那么还是不的轮回，那么还是不会结束。
ดีๆ ถ้าไหม้ก็จากไหม้ตัวไหม้เองนั่นแหละอย่าไปหลงไหม้อะไร
如果不的话，就是缘起不掉不的本质身，不要迷于去不，
อย่ามัวไปหลงไหม้กับสิ่งใดๆจากไหม้ตัวไหม้เองไปด้วยกันทุกอย่างทุกอย่างทุกอย่าง
不要只顾着去不于任何，去缘起不掉不的本质身就所有的。
ไม่ยึดก็เหมือนกันก็จากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองนั่นแหละอย่ามัวแต่ไปหลงไม่ยึดอะไรยึดอะไรไม่ยึดอะไร
不执着也是一样，就是缘起一切不执着于不执着，不要只顾着迷于去执什么不执什么。
อืม ถ้าไปหลง ยึดไม่ยึดอะไรมันก็ยังเป็นสังสารวัฏในการไปคอยยึดไม่ยึดอยู่ไงลูก
如果迷于去执不执着什么，那么还是刻意的去执和不执的轮回。
ถ้าจากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองนี่มันก็จบละจบทั้งตัวไปคอยยึดจบทั้งตัวไปคอยไม่ยึด
不缘起缘，不执着也那么已经既结束了执着，也结束了不执着。
จะไปยากอะไรจบช่วยสังสารวัฏไม่ได้ยุ่งยากนะ
帮助轮回时间结束不复杂也不
ที่บอกว่ายากๆเนี่ยเพราะมันจบช่วยไม่เป็นอืม
所说的难，是因为你不会怎么去结束，
มันเอาตัวไม่จบไปจบช่วยเขาแล้วมันจะไปจบได้ไงมันก็ว่ายากว่ายาก
你拿那个不究竟的、不结束的去结束，那你如何帮助其结束？
มันมีแต่ไปให้เขาบำเพ็ญมันมีแต่ให้เขาปฏิบัติมันเมื่อแต่ไปให้ทุกกิริยาเขาอยู่นั่น
说难，你只顾着去给他修持啊、修行啊，只有苦行，
ให้เขาไปบำเพ็ญเป็นตัวทุกกิริยาในตัวบำเพ็ญอยู่นั่นมันก็ยากสิ
那肯定会难了。
จบช่วยสังสารวัฏนี่มันไม่ยากหรอก
帮助轮回时间结束不难的，
ที่มันยากเพราะมันเอาแต่ตัวไม่จบอะไปให้เขา
难是因为只顾着拿那个不究竟、不结束的去递给他，
เอาตัวไม่จบไปจบช่วยเขามันจะไปจบได้ยังไง
拿那个不结束的去给他结束，那如何结束？
ไปให้เขาเจริญตัวนั้นเจริญตัวนี้ก็เป็นสังสารวัฏในตัวเจริญไปซะเอง
发展这个那个，那么本质身就是轮回，
เป็นทุกกิริยาในตัวเจริญตัวบำเพ็ญไปซะเอง
发展的轮
ยากสิ
回结束，不结束，
มัวแต่ไปให้แนวยากๆเขามันก็ยากไปด้วยกันหมด
只顾着把那些难的递给他，就是共同一起在
ไม่ก็จากไม่ตัวไม่เองนั่นแหละลูกไม่ยึดก็จากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองเนี่ยไม่ต้องไปหลงคอยไม่ยึดอะไร
这样就是缘尽不掉不的本质身不执着于也不执着本质身，也不执着，不用执着着去
แล้วมันจะไม่มีทั้งผู้ยึดผู้ไม่ยึดนั่นแหละอืม
这样的话，执者不执者都没有。
แล้วก็เราอย่าลืมทุกอย่างไปด้วยกันนะคำว่าทุกอย่างเนี่ยเป็นเบสิกของมหากรุณาเลย
然后不要忘了所有两个字，所有是大悲的基本，
เรียกว่าเป็นดำริแห่งมหากรุณาในดำรินั่นเองลูก
这是大悲的起念，起念它本质上就是大悲，
ทุกอย่าง เวลาจบมันจะได้จบช่วยกันไปเรื่อยๆ
就所有。这样的话，结束才能共同的不断的帮助结束。
จากไม่ตัวไม่เองเนี่ยก็ทุกอย่างเลยลงไปด้วยกัน
缘尽不掉不的本质身，就所有共同一起。
อย่างเนี้ยมันจะจบช่วยกันไปเรื่อยๆยุติตัวยุติเองช่วยกันไปเรื่อยจบตัวจบเองช่วยกันไปเรื่อยๆแบบนี้
这样的话，就会不断的帮助着停止，不断的停止掉停止的本质身，不断的结束掉结束的本身，这样的帮助，
เออ มันจะดับล้างช่วยกันไปเรื่อยๆ
它自发的会帮助着熄灭清洗。
งานก็ทำไปก็ดับล้างงานไปด้วย
工作你就做嘛，你要同步熄灭清洗工作的运作，不要单向的去工作。
ไม่ได้ทำอย่างเดียว งานก็ทำไปมันก็หลุดช่วยงานไปด้วย
你工作着，你一边也是在帮助工作结束。
จากไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองจากไม่ตัวไม่เองบ้างจากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองดำริขึ้นมา
远离与无关也无关，远离不掉不远离不执着也不执着，随你吧，来就化吧。
มหากรุณาดำริ ไปพร้อมกับหน้าที่การงานไปพร้อมกับการอุปโลกใช้กายใช้จิตไปพร้อมกับ
大悲的这种信念就在意识构起来，运作着身心识啊，工作啊，
สิ่งที่เรียกว่ากรรมวิบาก ไปพร้อมกัน
作业的也好，
สิ่งที่เรียกว่าชีวิตพร้อมกันไป
或者是生活的运作也好，
มันจะได้
叫做什么都好，你就跟着一起运作嘛，
คลายหลุดช่วย กรรมเวรวิบาก
那你才能自发的去
ชีวิตไปด้วยกัน
同时的清洗生活中的业障。
所念，
ปากไม่ได้พูดเลยคุย
用所念用能量来帮助，不是不是光用嘴巴
ภาพมันต้อง ตรงไหนก็ไหม้ไปเลยเออตรงไหนก็ไม่เกี่ยวกับไหม้ไปเลยทุกอย่าง
用能量，不管在哪里就直接的不，就直接的不，所有，
ไม่ใช่อะไรในไหม้ไม่ไหม้ไปเลยตรงไหนตรงไหนไม่หมด
不是什么在于不不不，
โอเคคลายช่วยคลาย
所有
ดอกไม้บานทิ้งบานบานทิ้งบานบานหลุดบานพ้นบานทิ้งบานบานทิ้งบาน
帮助着消散，帮助着消散，朵花开对开，开对开。
แล้วเราก็ใช้กับทุกดินฟ้าอากาศใช้กับทุกอย่าง
那就用
อย่างนี้ใช้กับทุกอย่าง
用到所有，
จำข้อนี้เอาไว้
所有二字，
ที่ไม่ว่าจะเราจะเห็นมันไม่เห็นมันเนี่ย
要记住，不管是在哪里，不管看得到看不到，
มนุษย์อมนุษย์เราจะเห็นหรือไม่เห็นแล้วก็ไม่ยกเว้นเลย
人类非人类，
กายช่วยมันทุกช่องว่างอากาศ
每个维系空间都用用那个
ที่ แม้แต่ความว่างกายช่วยสิ่งที่เรียกว่าความว่างนั่นแหละ
来帮助消散，哪怕是空，
อืม เพราะมันมันมันก็มีอะไรซ้อนอยู่ในความว่าง
就帮，嗯，不管无无论是空也是有什么在空里面，
ภพภูมิสังสารวัฏภูมิ มันก็มีอะไรที่มันซ้อนไปในมันจะอยู่กับสิ่งที่เราคิดว่าไม่มีนะ
所以就用这个这些能量来帮助消散。我们看不到，有一些
เออ
我们觉得觉得没有，
มันก็มีอะไรที่มันซ้อนอยู่กับสิ่งที่เราคิดว่าไม่ไม่มีนี่แหละ
嗯，我们以为是没有，但是有很多附在那里。
มันเยอะไปหมด นี่
好好的，
เพราะทุกอย่างมันกรรมนะลูก
因为所有一切都是业，
อะไรที่เราบลกขึ้นมาอยู่มาทำมายึดมานั่นมันก็กรรม
不管是什么虚构出来赞助啊、占用的都是业，
ผลของมันมันก็ ผลของกรรมมันก็มันก็คือ
那些结果都是业，
มันก็พาเราวนเวียนอยู่
然后呢，那些那些业就带带着我们去不断的循环，
อยู่กับการอยู่ มันก็นั่นแหละผลของมันก็มันก็พาเราวนเวียนอยู่การเป็นการอยู่ต่อภพต่อชาติ
那些就是结果，循环在那个生活中啊，什么生生世世的都是那样。
ของมัน เด้อ ญี่ปุ่นติดนิสัยจุกจิกการอยู่การกินถ้วยกระจิกนิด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 หน่อยแต่ไม่หมด
日本就日本人就有那种习惯，呃，很
ไปถึงได้ช้าไม่ไปไหน เนี่ยอย่างเจ้าของร้านเนี่ยตายก็อยู่กับร้านเนี่ยไม่ไปไหนเลย
就错觉，对，一就一点一点的很多好多东西，
คนทำก็เหมือนกันตายก็อยู่แถวนี้ไม่ได้ไปไหน
<laughs> 就那样，
ก็วันๆก็หมกมุ่นอย่างเงี้ย
那个做做做做饭的人就死了就就在那里，
คือมันเป็นนิสัยของจิตเลยว่าต้องอยู่ตรงนี้อย่างเดียวไปไหนไม่ได้เลย
哪里都去不了，因为他们的习性就沉浸在那里，
ตายห่าแถวนี้ก็อยู่แถวนี้จิตวิญญาณไม่ไปไหน
做什么就做得很细，
เนี่ย
太用心了，太认真。
เออ
嗯，
ก็เหมือนกับไอ้ผู้ที่โดนฆ่าตาย แถวนานกิงก็เหมือนกัน
就像在南京
ที่ญี่ปุ่นบุกขึ้นไปวิญญาณก็ยังอยู่แถวนั้นเต็มไปหมดเพราะอะไร
那边，
ที่นานกิง
南京那那那些日本日本人不是
เพราะอะไรรู้ไหม
过去那边杀很多人，
ก็เพราะว่าในช่วงที่มีชีวิตอยู่ก็หมกมุ่นการใช้ชีวิตอย่างเดียวเลยอ่ะ
嗯，他们他们
จิตมันก็เลยอยู่
那个死了也是那个那些灵魂都是在那里，
เคยชินเคยชินอยู่กับแบบนั้นอ่ะตายก็ไม่ไปไหนก็วิญญาณอยู่ตรงนั้น
哪里都去不了，就因为
เออ
还活着的时候就一直沉浸，一直那个
เห็นไหม นั่นคือกรรมและผลของกรรมมันทำให้เราต้องอยู่ แบบนั้นอยู่เรื่อยๆ
太抓住于生活中了，所以
พวกไหนที่ก็ไปไหนมาได้เปิดจิตเปิดใจกว้างขวางกับโลกธาตุสังสารวัฏกันไปเรื่อยๆเขามันก็
死了之后就哪里都去不了。如果平时你们
จิตเขามันก็ไม่ได้เกาะอยู่กับที่หนึ่งที่ไหนยิ่งเป็นผู้โปรดสัตว์ด้วยมันก็จิตมันก็ไม่ได้ติดอยู่ตรงไหนเลย
心里打开到那个轮回事件的话，特别是度化众生者，
เนี่ย ปโลกมาได้เรื่อยๆมันเกิดในประเท
那个一时没有。
去抓住任何
ศไทยก็ได้เกิดตรงไหนก็ได้นี่นู่นทั่วโลกเนี่ยมันไปได้หมดอะมันไปเกิดได้หมด
地方、任何东西，所以死了之后
จะไปโปรดที่ไหนก็วางแผนไป
哪里都可以去，
สำหรับผู้โปรดแล้วเลือกที่เกิดได้ด้วย
也也可以选择要去哪里，
เลือกเกิดได้เลือกที่เกิดได้เลือกเอาบารมีลงได้
要上想去哪里投胎啊，什么都可以，
จะเอาลงมาแบบไหนแล้วมันไม่เกิดกรรมมาลงมาแบบไหนไม่ข้องไม่คาไม่ติดไม่ขัด
可以选择能呃要拿带多少福报下去
เอาลงมาแบบไหนแล้วมันจะไม่มืดมันเลือกได้หมด
也可以。
แต่ถ้าอยากลงมาแล้วมันมืดก็เอาลงมาเยอะๆหน่อยบารมีอ่ะมืดแน่นอน
嗯，
มันวันมันก็หมกมุ่นกับนี่แหละธุรกิจธุรกรรมเนี่ยไม่ต้องทำหาไม่ต้องไปไหนกันแล้ว
那些要带多少福报下来啊？嗯，如果带的多的话，就可能就黑暗比较多，
เอาสมบัติมาเยอะๆถ้าอยากลงมาแล้วมามืดก็เอาสมบัติลงมาเยอะๆ
比较多。如果喜欢黑暗的话，就带带那那些福报带多一点，
มันมืดแน่นอนมันไม่ไปไหนมันไปอยู่ในหีบสมบัตินี่แหละ
哪里都去不了，就一直<laughs> 在那个，
วุ่นวายกับการจัดการสมบัติวุ่นวายกับการบริหารสมบัติวุ่นวายในการใช้สมบัติ
那天天就那安排怎么怎么花钱，怎么用那那些福报， <laughs> 那些肯定是黑暗的，
มืดแน่นอน เออของหลวงพ่อนี่เลือกได้
不光明。像龙婆这样就可以选择，
อืมได้ของท่านเยอะแยะหมดท่านเลือกได้
呃，很多，但是可以选择要带带多少下来。
ชาตินี้เอามาแค่ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เอง เรามีนิดเดียว
这这一世只带了百分之二十，
เออ นิดเดียว แต่เพิ่มได้
可以增加，
ของท่านเชื่อมต่อได้หมด
可以增加。
แต่พาคนสว่างสวยมากเท่าไรก็สามารถเอามาเชื่อมต่อได้มันจะไม่เกิดโทษ
我带了那个很多人一起就光明了，
ไม่งั้นเดี๋ยวคนจะไม่กล้าเข้าหาถ้าเอาลงมาทีเดียวเยอะๆนี่
之后就可以增加。
เพราะหลวงพ่อดุนะ ดุจนสามารถกินเลือดกินเนื้อได้แบบ
然后。